เดี๋ยวเอานี้ให้ อันนี้ให้ อันนี้ให้แต่กูก็ยังให้
เอาไม้กางเขนมาให้กู เอาไม้กางเขนมา
มึงอยากได้ไม้กางเขนใช่ไหมจีเดี๋ยวกูเอาให้
ゲート・オブ・バビロン。
เอาของป้องกันตัวทุก อย่างอะ อาจอ
<laughs> แอบเฮียอะไรไหมกูให้ดูหลังมึงเฉยๆ เราดูหลังมึง
<laughs> อ่าโดนโดดไปแล้วอะโดนอาจอกูไป
เหมือนแบบตัว <laughs> แล้วส่งไปทำงาน
เอา
อ่า
เอาตัวกูบักเลยอะ อ้าว
อ่า
อ่าไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่
ยังไม่เลิก <chuckles>
โอ้ ย
โอ้ยเฮีย
เอากูปิวออกจากแมปไปเลย
จริงจังวะ
โอ้ ตายลงจากแมปออกจากแมปแล้วตาย
<laughs>
โอ้ยเอ้ากูปีนขึ้นมาแล้วโอ้ปั๊บ
แล้วปิด
เคลื่อนย้ายในพริบตา คือซุนโกคู ปาก
เอ้ยเหี้ยกูโดนด้วย <chuckles>
เอ้ยไอ้โง่มันโดนแล้วไปดีกว่าเว้ย โอ้ย เฮ้ยหลบหลบหลบดีเล็กแซกลืมอือ
วิ่งเลยหนูว่าเหี้ยกูเดินออกมาแบบ
โอ้ยไอ้โง่เอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้